ไงที่ข้าวยังจำเป็ดกันได้อยู่ไหม และนี่เป็ดเองวันนี้เป็ดจะมา ขอยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่หนังเป็ดเป็ดผีหลอนตอนที่สี่ โอเค ถ้าพร้อมแล้วเชิญรับชมได้เลย เอ้าทุกคน วันนี้เป็ดเป็ดเจอซอกนี้ซึ่งก็คือซอกเดิมแต่ว่าข้างในมันเปลี่ยนไปอีกแล้ว เป็ดเป็ดก็เลยจะมาดูกัน วันนี้ภาพผีมันแขวนอยู่ตรงนู้นทุกคนเห็นไหม แล้วก็มีโต๊ะอะไรก็ไม่รู้เล็กๆเหมือนกล่องพลาสติกแล้ววางกรรไกรไว้ข้างบน เป็ดเป็ดสงสัยว่าเขาให้ทำอะไร หรือข้างในมีอะไร ถ้าพร้อมแล้วพาไปดูกันเถอะ ซอกข้างๆนี้มืดจังเลย น่ากลัวมากเป็ดเป็ดไม่เข้าไปต่อดีกว่าไปชวนเจี๊ยบเจี๊ยบหนึ่งมาเข้าดีกว่า ซอกข้างๆนี้อาจจะมีผีอยู่ก็ได้ เดี๋ยวเป็ดเป็ดไปตามเจี๊ยบเจี๊ยบหนึ่งมาก่อนแป๊บหนึ่งนะ โอเคทุกคนตอนนี้เจี๊ยบเจี๊ยบหนึ่งมาแล้ว เป็ดเป็ดสองหนึ่งส่งหน้าที่เจี๊ยบเจี๊ยบหนึ่งไปสำรวจต่อ โอเค เป็ดเป็ดหนึ่งบอกว่าในซอกนี้อาจจะมีผีเดี๋ยวเจี๊ยบเจี๊ยบก็เลยจะเข้าไปดูกันเลย ไปกันเถอะ โอ้โหมืดจัง เดี๋ยวเจี๊ยบเจี๊ยบขอหาไฟมาส่องก่อน แป๊บนึงนะเดี๋ยวเจี๊ยบเจี๊ยบขอไปหยิบไฟ โอเคทุกคนตอนนี้เจี๊ยบเจี๊ยบหาไฟมาได้แล้ว เดี๋ยวเจี๊ยบเจี๊ยบจะเข้าไปดูกันเลย โอ้ทุกคนข้างในก็ไม่มีผีนี่นา ถ้างั้นเราไปต่อกันเลยกับข้างๆนี้ โอ้ภาพผีลอยได้ ว้าว ไหนเดินเข้าไปสิ อ้า ไฟดับได้ยังไงเนี่ย เอ๊ะ ไฟดับตรงนี้เหมือนคราวที่แล้วเลยอะเหมือนตอนที่หนึ่ง เฮ้ นี่มันกรรไกรอะไรเนี่ย น่ากลัวจังเอ้าไฟกลับมาแล้วว้าว ไหนเจี๊ยบเจี๊ยบลองเดินเข้าไปดูกรรไกรใกล้ๆสิ กรรไกรขยับเองได้ เจี๊ยบเจี๊ยบเริ่มกลัวแล้วแหละ ไปชวนเป็ดเป็ดเจี๊ยบเจี๊ยบไปชวนเป็ดเป็ดหนึ่งมาดีกว่า เอ้าโอเคทุกคนตอนนี้เป็ดเป็ดหนึ่งมาแล้ว เมื่อกี้เจี๊ยบเจี๊ยบหนึ่งเรียกเป็ดเป็ดหนึ่งมา เพราะว่าเจี๊ยบเจี๊ยบหนึ่งเห็นกรรไกรขยับได้ก็เลยกลัวแล้วก็เลิก โอเคเดี๋ยวเป็ดเป็ดจะลองยืนดูอยู่ตรงนี้สักพักหนึ่ง ทำไมไฟถึงดับเนี่ย เป็ดเริ่มกลัวแล้วล่ะ แต่เป็ดเป็ดจะยืนดูมันต่อไป โอ้ไฟกลับมาแล้ว ไฟวันนี้เป็นอะไรเนี่ยแปลกๆปกติไฟตรงนี้ไม่เคยดับเลยนะ ลองยืนดูต่อไป เดี๋ยวเป็ดเป็ดขอตัดต่อคลิปเพราะว่าเดี๋ยวเป็ดเป็ดจะยืนดูต่ออีกประมาณสิบนาทีโอเค แป๊บนึงนะ โอเคทุกคน ตอนนี้เป็ดเป็ดยืนดูมาเป็นเวลาประมาณสิบนาทีแล้ว กรรไกรนั้นก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนี่นา หรือว่าเจี๊ยบเจี๊ยบหลอกเป็ดเป็ดให้กลัวเนี่ย แล้วเมื่อกี้ไฟดับด้วย เดี๋ยวเป็ดเป็ดจะยืนดูต่อไป กรรไกรนั่นก็ไม่เห็นมีอะไรนี่ มันขยับจริงๆด้วยเออเดี๋ยวเป็ดเป็ดต้องยืนดูต่อไป เพราะว่าเป็ดเป็ดอยากรู้ว่าทำไมมันถึงขยับ อ้า อ้า เป็ดกลัวจังเลยอ้าเสียงอะไรตกก็ไม่รู้อ่ะ เป็ดเป็ดกลัวจังเลยอ่ะ คืนนี้เป็ดเป็ดต้องฝันร้ายแน่ๆเลย เป็ดเป็ดเดินออกดีกว่า โอ้ทุกคนไหนเจี๊ยบเจี๊ยบสองขอลองดูซอกนี้บ้างสิเห็นคนอื่นเขาบอกว่าโอ้ซอกนี้มันน่ากลัวกรรไกรขยับได้ แล้วก็ มีภาพผี แล้วก็มีซอกดำดำมืดมืด เจี๊ยบเจี๊ยบก็เลยจะลองไปจับขยับกรรไกรดูเพื่อดูว่ามันมีอะไรผูกติดอยู่หรือเปล่า ไปกันเถอะ โอ้มันมืดน่ะเดี๋ยวเจี๊ยบเจี๊ยบขอไปเลื่อนไฟก่อนแป๊บนึงนะ โอ้ทุกคนตอนนี้เจี๊ยบเจี๊ยบสอง ได้ไปเลื่อนไฟแล้ว ทุกคนจะสังเกตว่ามันสว่างขึ้นอย่างชัดเจนเลย เดี๋ยวเจี๊ยบเจี๊ยบจะลองเข้าไปเลื่อนกันไกลกันเถอะไปกันเลย เจี๊ยบเจี๊ยบไปเอาแล้วดีกว่า เฮ้ เจี๊ยบเจี๊ยบเดินออกข้างนอกเลยดีกว่า โอเคทุกคนก็จบลงไปแล้วกับหนังสั้นของเป็ดเลี้ยงเป็ดผีหลอนตอนที่สี่ โอเค ถ้าทุกคน ชอบหรือไม่ชอบคลิปนี้หรือคิดยังไงบ้างก็สามารถมาคอมเมนต์บอกเป็ดเป็ดได้เลยเป็ดจะเอาไว้ปรับปรุงในคลิปนะ โอเค และถ้าเหมือนเดิมถ้าอยากสนับสนุนเป็ดเป็ดก็สามารถทำได้โดยการกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ช่องเป็ด และเป็ดเป็ดไม่ได้มีแต่คลิปเป็ดเป็ดผีหลอนนะเป็ดเป็ดยังมีคลิปพาเที่ยวน้ำตกเอราวัณด้วย ถ้าใครยังไม่ได้ดูก็สามารถไปดูได้เลย โอเค แล้วไว้เจอกันใหม่ บ๊ายบาย